อาจารย์งงนะครับ แต่ว่าไม่ได้เล่าเรื่องของเรานะ เล่าของเรื่องของเพื่อน ครับ
จำไม่ได้แล้ว เอาคนอื่นก่อน
คนอื่นก่อน
ไม่นั่งรวบรวมกัน
ก็ได้จับคู่กับน้องเก๋นะคะ ก็ เรื่องความสำเร็จและความภูมิใจก็จะคล้ายๆกันก็คือเราภูมิใจที่เห็นน้องๆค่ะจากครั้งแรกที่เจอกันหมายถึงน้องๆเยาวชนในโครงการนะคะ จากครั้งแรกที่เจอกันเวทีแรกเนี่ยเหมือนน้องๆก็ยังแบบ พูดบางทียังสื่อสารกับเราไม่รู้เรื่องว่าน้องอยากทำอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าตอนลงเพราะว่าของโครงการเนี่ยจะลง ของ น้องเก๋เนาะเสร็จแล้วพอน้องได้ทำกิจกรรมแล้วตอนเวทีสรุปบทเรียนนะคะมาเห็นว่าน้องๆในโครงการเนี่ยเติบโต นะคะแล้วคือสิ่งที่น้องเก๋ภูมิใจก็คือน้องเติบโตแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้นำสิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้เนี่ยค่ะมาทำเขาเรียกอะไรนะเหมือน portfolio ที่ส่งไปกับมหาลัยแล้วน้องๆเนี่ยก็ได้เรียนในมหาลัยในนั้นๆด้วยเงี้ยค่ะก็คือภูมิใจว่าน้องก็คือได้หนึ่งก็คือได้เข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยที่ดีด้วยเนาะแล้วก็น้องๆก็ได้เรียนรู้จากการลงมือทำโครงการเนี้ยค่ะแล้ว
จับคู่กับพี่บีนะคะ ก็เห็นไม่ต่างกันเท่าไหร่ค่ะก็คือสิ่งที่พี่บีภูมิใจก็คือ เห็นการเติบโตของน้องๆค่ะ การพัฒนาของน้องๆจากที่ว่าตอนแรกคือยังไม่เห็นอะไรมากในตัวน้อง แต่พอตอนหลังก็คือเห็นพัฒนาการแล้วก็การเรียนรู้ของน้องอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่พี่บีเห็นก็คือเหมือนน้องกลุ่มใหม่ที่เพิ่งมาทำกิจกรรมค่ะ ไม่เคยทำงานเป็นกลุ่มอะไรอย่างนี้ ไม่เคยคือทำงานไม่เป็นกลุ่ม แต่พอมาเห็นกลุ่มที่เขาทำงานเป็นกลุ่มแล้วก็มีความเข้มแข็ง แล้วก็พอหลังจากนั้นน้องๆได้กลับไปปรับใช้ในกลุ่มของตัวเองนะคะ จนทำให้งานมีความสำเร็จมากขึ้นค่ะ สำหรับความกังวลเนาะก็ คือก็ยัง คือเหมือนว่ากลัวว่าสิ่งที่เราจะสะท้อนอะไรวันนี้กลัวว่ายังไม่ตอบโจทย์นะคะ ยังไม่ตอบโจทย์ที่ทางนี้กำหนดไว้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้มากกว่าค่ะ
คู่กันค่ะ <laughs> ก็จริงๆเสริมกับของมินีนิดเพิ่มมาค่ะว่าอย่างของ อันอื่นก็เหมือนกัน นอกจากนั้นเนี่ยเขามองว่าเหมือนความสัมพันธ์ระหว่างน้องกับพี่เลี้ยงอะค่ะก็ยังมีต่อเนื่องแม้ว่าโครงการจะจบลงไปอย่างเงี้ยค่ะก็ยังมีการติดต่อสื่อสารกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้องๆเองเขาก็มีการเหมือนเป็นเครือข่ายไกลๆเขาจะติดต่อสื่อสารกันใครมีกิจกรรมทำอะไรที่ไหน แล้วเขาก็เริ่มขยายจากที่เอ๊ะมารวมกลุ่มกับเพื่อนทำก็ขยายไปทำในอยากจะทำในบ้านในชุมชนของตัวเองเงี้ยค่ะก็คือมีความสนใจมากขึ้นเงี้ยค่ะ แล้วก็ความกังวลก็น่าจะเป็นเรื่องอย่างที่พี่หนูคุยไปอะค่ะว่าเรื่องของเอ๊ะคนทำงานลดลงแล้วกลัวว่าเอ๊ะจะทำงานได้ทันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ก็บอกไปว่าอุ๊ยเรามีประสบการณ์มาปีนึงละนี่ <laughs> เราน่าจะทำได้ดีขึ้นเงี้ยค่ะ
ก็จากที่คุยกับใหม่เนาะความสำเร็จโครงการก็เหมือนกันคล้ายๆกันการเติบโตของน้องๆแต่ที่สำคัญคือว่าที่ใหม่ ภูมิใจอีกอย่างหนึ่งคือแม้โครงการเสร็จแต่น้องๆก็ยังมาหายังมาอยากทำงานของตัวเองยังทำงานของตัวเองเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็เรื่องความกังวลใจนะวันนี้ก็คือมองว่าพอมีคนออกไปแล้วตัวเองต้องเข้ามารับบทบาทในหน้าที่ตรงเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ๊ะจะทำได้ดีเท่าที่พี่เขาทำไว้ไหมหรือได้เรียนรู้บ้างแล้วแหละแต่ว่ายังกังวลใจไม่มั่นใจแน่ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะก็กับพี่แอลนะคะ ความสำเร็จของโครงการก็เหมือนกันค่ะ ส่วนมากก็จะเห็นความเติบโตการเติบโตของน้องๆ แล้วก็พี่เขาจะภูมิใจที่เวลา ไปตามเวไปให้ความรู้อะไรแบบนี้ค่ะแล้วน้องเขารับอะไรเขาจะเห็นแววตาอะไรแบบนี้ค่ะแล้วรู้สึกว่าภูมิใจมาก แล้วก็ความกังวลใจนี้ตอนนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่าพี่เขามีความรู้สึกว่าเหมือนเรามาเวทีแบบนี้ค่ะ คือเราพร้อมที่จะรับอยู่แล้ว อะไรที่ไม่ดีเราก็ได้รับ คือฟังในสิ่งที่ดีแล้วก็มาปรับปรุงค่ะ อะไรที่ดีอยู่แล้วเราก็อันนั้นคือภูมิใจอยู่แล้ว ถามว่ากังวลไหมวันนี้ก็ไม่ได้กังวลใจอะไรค่ะ
จับคู่กับพี่เปิ้ลนะคะ สำหรับความภูมิใจของพี่เปิ้ลก็คือ เห็นเด็กที่เติบโตขึ้นน้องๆเติบโตขึ้นจากการที่เราได้ไปจัดกระบวนการเรียนรู้ให้เขา แล้วก็ตัวของพี่เปิ้ลเองเนี่ยก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองด้วยที่ว่าเราได้เรียนรู้ไปกับน้องๆ ส่วนความกังวลใจนี่น่าจะเป็นความกังวลใจเรื่องงานมากกว่าที่ตอนนี้ยังไม่ได้ปิดโครงการปีแรกเนาะแล้วก็เพิ่งจะ ลงโครงการน้องไป2ครั้ง บางโครงการเนี่ยก็ยังลงไม่ครบอันเนี้ยงานที่มันซ้อนอยู่หลายอย่างเนี่ยก็อาจจะทำให้กังวลใจว่ามันจะเดินหน้ายังไง
ก็ความสำเร็จก็คล้ายๆกันนะครับ ก็พี่ของพี่หนึ่งก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็เคยทำเกี่ยวกับการอนุรักษ์แล้วก็ พัฒนาศักยภาพของน้องๆให้มีความเป็นผู้นำมากขึ้นนะครับ แล้วก็ความกังวลใจนะครับ คือตอนนี้พี่ก็บอกว่าพี่เขาเพิ่งเข้ามาใหม่เขาก็มีความกังวลใจเกี่ยวกับ ว่ายังประหม่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ ครับ
ค่ะ หนึ่งนะคะคู่กับน้องกดค่ะก็ แลกกันเหมือนเขาบอกคนใหม่คนใหม่จับคู่กันนะคะก็น้องก็บอกว่าเหมือนก็เพิ่งมาได้ไม่ถึงเดือนก็ผมก็เหมือนยังไม่รู้เรื่องรายละเอียดนี้ก็ถามถึงเรื่องที่เขาเข้ามา ที่บอกว่าเขาเข้ามาก็เพราะเคยทำอนุรักษ์มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่เขารู้สึกว่าเขาภูมิใจในจุดหนึ่งคือก่อนหน้านี้เหมือนกับว่าทำมหาลัยเป็นลักษณะแบบอนุรักษ์จริงแต่ว่าทำแล้วปล่อยแบบคล้ายๆว่าปูปลาเสร็จแล้วก็หายแต่พอมาทำในจุดนี้เขารู้สึกว่า ผมเห็นพลังหรือเห็นอะไรในตัวของเด็กเหมือนมันมีจิตสำนึกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องไม่เหมือนรอบที่ผ่านมาที่ไปแล้วก็ปล่อยแต่นี่มันเหมือนฝังลงไปหรือว่า ทำให้เขาสร้างจิตสำนึกในตัวเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องอนุรักษ์ค่ะแล้วก็ส่วนกังวลก็เหมือนกับที่ว่ามาใหม่ก็ยังรู้สึกว่า <laughs> ยังต้องเรียนรู้อะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลย น้องขอพร้อมจะเรียนรู้เนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะ
พูดของพี่หนูซึ่งเพิ่งฟังแป๊บเดียวนะครับ ก็ ถ้าที่ฟังจากพี่หนูดูนะครับ คือความสำเร็จที่ภูมิใจนะครับ ก็คือ สงขลาฟอรั่มเองมีเป้าหมายในการพัฒนาพลเมืองนะครับ ซึ่งให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพนะครับ ซึ่งตรงนั้น ก็มีความภูมิใจนะครับว่างานของโครงการก็เดินไปตามเป้าหมายนะครับ แล้วก็มีพัฒนาการที่ไปสู่การพัฒนาคุณภาพของพลเมืองได้นะครับ ส่วนความกังวลใจนะครับ ก็จะมีว่า กังวลว่าทีมที่มาวันนี้นะครับ อาจจะทีมเก่าที่ทำงานด้วยกันมาเนี่ยอาจจะมาไม่ครบนะครับ แล้วก็ ทำให้มันจะสามารถถอดบทเรียนได้ไหมอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งถ้าจะให้ดีน่าจะมีทีมเก่าเข้ามาได้ครบกว่านี้อะไรเงี้ยแล้วก็แต่ก็มีข้อจำกัดว่าทีมเขาก็มีภารกิจที่ต่างออกไปแล้วนะครับ ก็ทำให้ มาร่วมไม่ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความกังวลใจ เล็กน้อยนะครับ
สำหรับของคุณคันชิตนะคะจริงๆก็คล้ายๆกันว่าสิ่งที่ภูมิใจเนี่ยก็คือว่าเส้นทางของโครงการ ก็ไปตามเป้าหมายแล้วก็สิ่งที่ คุณคันชิตเน้นก็คือตัวหลักที่ทำงาน มีความรู้สึกว่า ตัวหลักที่ทำงานโครงการนี้ มีความมุ่งมั่นน่ะคือหมายถึงว่าเป็นตัวหลักอะเป็นตัวหลักที่จะพาโครงการนี้ไปแม้ว่า เส้นทางจะมีอุปสรรคปัญหานะคะแล้วก็ความจริงก็คล้ายคลึงกันคือเราคุยกันในฐานะที่เป็นคนนำผู้บริหารโครงการเนี่ยก็คือว่า มัน พยายามให้เป็นเรื่องธรรมดานะเรื่องของบุคลากรนะ แต่ยังไงก็ ก็ต้องรู้เท่าทันแล้วก็จัดการได้ทันท่วงทีเพราะว่างานมันเดินอยู่นะคะ ส่วนความกังวลเนี่ยกังวล วางแผนตลอดเวลาว่า ห่วงหน้าห่วงหลังงานที่สำนักงาน ก็มีการวางแผนว่าจะแวบไปช่วงไหนดีที่เหมาะสมนะคะอันนี้เป็นความกังวลเล็กๆอยู่ในใจคุณคันชิตทั้งที่ ในใจฟังดูจากน้ำเสียงเนี่ยคือมีความรู้สึกว่าไอ้เวที 2-3 วันที่มานั่งเจอกันเนี่ย มันจะมี ความสำคัญมีความที่ควรจะนั่งฟังหรือเรียนรู้กันแต่ว่าก็กังวลงานทางโน้นเพราะว่ากองทุนไทยมีงาน หลายหน้าหลายโครงการ เพราะฉะนั้นก็กังวลอยู่คิดว่าพรุ่งนี้จะ แวบ แต่ว่าดูจังหวะอยู่ค่ะ